ระวัง8ท่านอนต้องห้ามคนมีกากบาทกลางฝ่ามือต้องรู้ท่าไหนดีไม่ดีท่านอนตายโหงสวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่านไลสาระชาแนลในวันนี้มีเรื่องราวดีๆมาฝากท่านผู้ฟังกันอีกเช่นเคยครับกัลยาณมิตรที่เคารพความเชื่อสมัยโบราณมีความเชื่ออยู่หลายสิ่งหลายอย่างที่คนสมัยก่อนยึดถือกันโดยเฉพาะท่านอนคนสมัยโบราณว่าไว้เวลานอนห้ามเอามือประสานกันรองหัวไม่งั้นจะตายโหงนอนท่าไหนโบราณว่าไม่ดีจะตายโหงห้ามนอนหงายฟ้าจะผ่าห้ามนอนคว่ำใจดำห้ามนอนไขว่ห้างกระดิกขาวาสนาไม่ดีห้ามนอนเสมอหรือสูงกว่าผู้ใหญ่ห้ามนอนเอาขาพาดหน้าต่างผีเหย้าผีเรือนจะชังห้ามนอนเอามือประสานกันรองหัวจะตายโหงห้ามนอนขวางกระดานจะเป็นคนขวางโลก 1. ห้ามนอนหงายฟ้าจะผ่าที่ห้ามนอนหงายเพราะเกรงว่าคนนอนไม่ระมัดระวังเพราะคนนอนหลับสนิทไม่รู้สึกตัวไม่รู้ถึงความงามหรือไม่งามของตนเองขณะหลับสนิทคนนอนหลับสนิทจึงไม่ต่างจากคนนอนตายเลยบางคนนอนอ้าปากน้ำลายไหลหลับตาไม่สนิทนอนผ้าเปิดคิดดูนะถ้าเป็นหญิงสมัยก่อนนอนใส่ผ้าถุงนอนหงายแล้วเปิดพัดลมอะไรจะเกิดขึ้นคนนอนข้างๆคงไม่เป็นอันหลับอันนอนเพราะการนอนแบบนี้มีลุ้นถ้าเคยอ่านในพุทธประวัติจะเห็นว่าจากท่านอนนี้มีผลทำให้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าต้องปลงจนถึงออกบวชมาแล้วและการนอนที่บอกว่านอนหงายแล้วฟ้าจะผ่าก็เพื่อให้เด็กๆกลัวไม่กล้านอนหงายเปลี่ยนเป็นนอนตะแคงซึ่งผิดจากหลักการแพทย์ในปัจจุบันที่แนะนำให้นอนหงายเพราะเป็นท่านอนอิสระไม่ทับเส้นสายทำให้นอนหลับและต้องไม่หนุนหมอนสูงยิ่งถ้าใครนอนราบกับพื้นได้โดยไม่ใช้หมอนจะทำให้ไม่แก่เร็วเพราะผิวหน้าและลำคอจะไม่ย่นเหมือนนอนตะแคงข้างใดข้างหนึ่งแต่ถ้าตามหลักความจริงแล้วถ้าจะนอนให้สบายคือนอนตะแคงขวาและกอดหมอนข้างท่านี้จะเป็นท่าที่นอนสบายและหลับสนิทและไม่ดูน่ารังเกียจเหมือนนอนหงายเพราะดูแล้วไม่งามตา 2. ห้ามนอนคว่ำใจดำการนอนคว่ำจะทำให้เราไม่เห็นหน้าใครและใคร ก็ไม่เห็นหน้าเรา ถึงเห็นหน้าก็ไม่ถนัด ทำให้ไม่รู้ว่าใครเป็นใคร เหมือนกับไม่สนใจใคร เป็นการตัดขาดจากโลกภายนอก แต่จริงๆแล้วการนอนคว่ำไม่ดี ตรงที่ว่าผู้ใหญ่มีน้ำหนักตัวมาก อายุมาก เส้นเอ็นก็ยึด ถ้าไปนอนคว่ำจะทำให้นอนไม่หลับ นอนหลับไม่สนิท จะตื่นมาด้วยความไม่สดชื่น เมื่อปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัว คอเคล็ด ปวดแขน เพราะนอนทับ หรือนอนหันหน้าไปทางใดทางหนึ่งโดยตลอด ไม่มีการพลิกตัว แต่ถ้านอนคว่ำนี้จะใช้ได้ดีกับเด็กทารก เพราะเขาจะนอนหลับสนิทหัวก็จะทุยสวย ไม่บี้แบนเหมือนเด็กที่นอนหงาย เด็กนอนคว่ำจะไม่ผวาและนอนนาน คนไทยเชื่อว่าเป็นคนใจดี เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ แต่พอบอกว่าคนนี้ใจดำ จะแทงใจดำ คนที่ถูกว่ารู้สึกว่าเป็นคนไม่น่าคบ พอมาห้ามนอนคว่ำเลยบอกว่าถ้านอนคว่ำเป็นคนใจดำ ทำให้ไม่กล้านอน ห้ามนอนไขว่ห้างกระดิกขาวาสนาไม่ดีคนบางคนเวลานอน หรือเอนหลัง หรือเวลาว่างๆ ชอบนอนเอกเขนก คือนอนไขว่ห้าง แล้วตาก็มองเพดาน เท้าก็กระดิกเป็นอาการที่สบายกายสบายใจ คนนอนจะปลดปล่อยอารมณ์ที่อาจจะร้องเพลงแล้วกระดิกขาให้เข้ากับจังหวะ ถ้าเผลอหลับไปก็เป็นท่านอนที่ไม่ค่อยสุภาพ หรือถ้าไม่หลับมีใครมาพบเห็นว่ากระดิกเท้าอยู่ ก็ทำให้ดูไม่สบายตา ทุกคนเมื่อเกิดมาแล้วก็อยากมีชีวิตที่สุขสบาย แต่ถ้ามีใครมาทักว่านอนกระดิกขาเนี่ย เธอจะมีวาสนาไม่ดีไม่รุ่งเรืองในชีวิต จะต้องลำบากก็ทำให้กลัวไม่กล้าทำอาการแบบนี้ เพราะไม่ว่าใครก็คงไม่อยากลำบากและชีวิตไม่รุ่งโรจน์ห้ามนอนเสมอหรือสูงกว่าผู้ใหญ่จะเป็นบาปการดำเนินชีวิตสมัยก่อน เด็กจะต้องเคารพต่อผู้ใหญ่ จะทำมาตีตัวก่อนท่าน ปากกล้าเถียงด่าผู้ใหญ่ไม่ได้เด็ดขาด เพราะจะปลูกฝังแม้กระทั่งการนอนให้เด็กต่ำกว่าผู้ใหญ่ ซึ่งเป็นการดี เพราะถ้านอนไปดึกๆแล้ว ดิ้นก็คงไม่เตลิดออกไปนอกมุ้ง เพราะเมื่อก่อนเขาไม่ได้มีมุ้งลวดเหมือนปัจจุบัน และถ้าเด็กนอนสูงกว่าผู้ใหญ่ก็จะไม่ดีตรงที่ว่าถ้าเขาดิ้นเอามือเอาเท้าไปฟาดหน้าผู้ใหญ่ ถ้าฟาดแรงจนเจ็บก็ทำให้เกิดอาการโมโห ทำให้การหลับนอนไม่ราบรื่นเท่าที่ควร ห้ามนอนเอาขาพาดหน้าต่าง ผีเหย้าผีเรือนจะชัง คือเรือนไทยสมัยก่อน ขอบประตูหน้าต่างจะอยู่ต่ำๆ เพราะบานประตูหน้าต่างจะยาวและแคบเป็นสองบานประกบไม่กว้างและใหญ่เหมือนเดียวนี้ พอนอนหงายหนุนหมอนได้ที่ก็เอาขาพาดปั๊บลงล็อกพอดี ใครเดินผ่านบ้านนี้ก็คงมองเข้ามาดูแล้วไม่สบายตาไม่สบายใจ แล้วใครล่ะอยากมองมาทางหน้าต่างของบ้านหลังนี้อีก เพราะคนในบ้านนอนทุเรศเหลือเกิน จะเตือนก็คงบ่อยจนเมื่อยปากเลยอ้างเอาผีสางนางไม้มาช่วยซะหน่อย ใครๆก็ไม่อยากให้ใครเกลียด อยากเป็นที่รักและสุดที่รักด้วยทั้งนั้น แม้แต่ผีก็ยังไม่อยากให้เกลียดก็ทำให้เลิกนอนท่านี้ได้ง่าย ห้ามนอนเอามือประสานกันจะตายโหง ท่านอนท่านี้ผู้นอนต้องนอนหงาย แล้วทำท่านอนเอามือประสานกันรองหัว สายตาผู้ใหญ่มองแล้วดูไม่งามนัก เพราะเวลานอนเอามือประสานกันรองหัว แทนที่จะใช้หมอนหนุนให้เรียบร้อย ก็เป็นการส่อแสดงว่าเป็นคนนิสัยเกลียดค้าน แล้วจะหาหมอนมาหนุนก็ขี้เกียจก็เป็นการไม่ดี รองหัวนอนแบบนี้ก็จะทำให้นอนทับเส้น พอตื่นมาก็มีอาการชาปวดตามกระดูกตามร่างกายตามข้อ ทำให้นอนได้ไม่นานนัก ต้องเปลี่ยนท่านอน นอนหลับไม่สนิท เป็นท่านอนที่เด็กๆไม่ควรเห็นและนอนตาม ห้ามนอนขวางกระดานจะเป็นคนขวางโลกพื้นบ้านสมัยก่อนเป็นไม้กระดานแผ่นใหญ่ๆ พอเวลานอนก็จะถูให้สะอาด แล้วก็นอนได้ แต่ผู้ใหญ่จะบอกให้นอนตามความยาวของแผ่นกระดาน ไม่ให้นอนขวางแผ่นกระดาน และถ้าใคร นอนแบบนี้ก็จะถูกกล่าวหาว่าเป็นคนขวางโลก นอนไม่เหมือนชาวบ้าน การนอนแบบนี้ ถ้ากระดานไม่เรียบมีร่องมีรู จะทำให้เจ็บเนื้อเจ็บตัว และตามร่องแผ่นกระดานจะมีผงฝุ่นเล็กๆไปคาอยู่ ทำให้บรรดาสัตว์เล็กๆ เช่นไรเลือดไปอาศัยอยู่ ถ้าใครนอนมันจะขึ้นมากัดได้ และที่สำคัญ นอนตามแผ่นกระดานทำให้ดูไม่ขัดในตาผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้คนที่พบเห็นจริงๆแล้วเป็นการฝึกความมีระเบียบเรียบร้อยมากกว่า ห้ามนอนกอดอกเป็นรางร้าย การนอนท่านี้คงจะสืบเนื่องมาจากการไปงานศพแน่ๆ เพราะตามชนบทการจัดทำพิธีศพเป็นเรื่องธรรมดาไม่น่ารังเกียจใครๆก็จะเข้าไปดูตั้งแต่อาบน้ำศพมัดตาสังและเปิดให้ดูหน้าครั้งสุดท้ายก่อนเผา และการนอนกอดอกหรือเอามือประสานไว้บนหน้าอกนี้เหมือนท่านอนของคนตาย ดูแล้วไม่โสภา เป็นท่านอนที่ไม่ควรทำจึงห้ามนอน โดยให้หันไปนอนตะแคงหรือนอนกอดหมอนข้างแทนซะเลยให้มันรู้แล้วรู้รอดไป และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากท่านผู้ฟังในวันนี้ ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แชร์ออกไปเพื่อเป็นธรรมทาน การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวงสำหรับวันนี้จะเริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ